วันนี้จะมาสอนวิธีการทำซี่โครงหมูอบครับ ถ้าหมดโควิดก็กะว่าจะเปิดร้านอาหารขายแต่ซี่โครงอย่างเดียว หมูเดินผ่านร้านอาจจะหนาวหนาว
ซี่โครงหมูกับพี่ก้องอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
<laughs> ผมเนี่ยอร่อยกว่าแน่นอนครับ ถ้าชิมดูจะรู้ว่าแซ่บมากแซ่บมาก สุรศักดิ์การซี่โครง <laughs> ชื่อคิดไปได้ยังไงวะ สวัสดีครับผมก้องสหรัถครับ ซี่โครงหมูอบมีโอกาสทำบ่อยๆก็เพราะว่ามันง่ายแล้วก็อร่อยถูกปากหลายๆคนทำแล้วแบบรู้สึกมีคนชื่นชมไม่เสียหน้า แล้วก็ที่สำคัญคือมันง่ายมากง่ายซะกว่าทอดไข่เจียวอีกครับวันนี้จะส่งไปให้เพื่อนรักคนหนึ่งนะครับขอลองชิมดูลองให้คอมเมนต์ดู
อะไรคุณซินถึงเนี่ยค่ะถึงเนี่ยค่ะ
ครับ ก่อนที่จะลงเครื่องปรุงนะครับเราจะต้องลอกพังผืดออกเอามีดแซะแซะลอกออกใน step แรกก็คือลงเกลือก่อนเลยครับ เกลือป่นก็ลงไปลงเนี่ยต้องลง2ด้านนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ต่อมาก็เป็นผงปาปริก้าโรยไปให้ทั่ว แล้วก็ผงกระเทียมนะครับ พอ โอเคเครื่องปรุงมีพริกไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับพริกไทย ดูให้มันทั่วๆชิ้น เนื้อดูให้ทั่วๆพอแล้วก็ทาไปสักพักพอมันเริ่มเข้าเนื้อปุ๊บ ก็นำไปอบ ง่ายซะกว่าทอดไข่เจียวอีกครับเอาหมูเข้าไป วางในฟอยล์ นะครับเพื่อที่จะเตรียมไปอบ
พี่ก้องคิดยังไงครับกับคำว่า ผู้ชายทำอาหารมีเสน่ห์
ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะยกย่องให้ผู้ชายที่ทำอาหารเนี่ยมีเสน่ห์คือเขาไม่ต้องทำเองไงเขาก็รอกินอย่างเดียว <laughs> มันเป็นคำป้อยอจากผู้หญิงครับ พอเราปิดฟอยล์เสร็จก่อนที่จะนำเข้าตู้อบสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมใส่น้ำไปสักนิดหนึ่งมันก็จะทำให้เนื้อหมูนุ่ม
มีคำถามจากชาวเน็ตมาครับพี่ก้อง
ครับผม
เขาบอกว่าระหว่างซี่โครงหมูกับพี่ก้องอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
<laughs> ผมเนี่ยอร่อยกว่าแน่นอนครับ แต่ถ้าชิมดูจะรู้ว่าแซ่บมากแซ่บมาก ตอนนี้หมูอยู่ในฟอยล์เรียบร้อยเราจะเปิดเตาให้ร้อนที่170องศาเป็นเวลา1ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปหมูที่เรานำเข้าไปอบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดหมูออกในฟอยล์เนี่ยจะมีน้ำอยู่เยอะไปเราเททิ้งครับฟึบให้มันพอดีพอดีนะแล้วก็ นำกลับมา เอามาทาซอสนะครับทาไปให้ชุ่มๆเลยทาทั้งสองด้านเลยนะครับนำไปอบต่อในอุณหภูมิประมาณ 110-120 ประมาณอีกสัก15 นาทีโดยที่ไม่ต้องปิดฟอยล์นะครับเปิดฟอยล์ไว้อย่างนี้เลยซอสต่างๆที่ทาเข้าไปมันก็จะซึมเข้าเนื้อมากขึ้น คือซอสตอนที่เราทาเที่ยวแรกแล้วก็เข้าไปอบเนี่ยซอสมันก็จะ เริ่มแห้งๆซึมเข้าเนื้อนะครับ เราทารอบนี้เพื่อความชุ่มฉ่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือเมนูที่ชื่อว่า สอสุรศักดิ์การซี่โครง บายเชฟก้อง สุรศักดิ์เนี่ยเขาเป็นหลานป้าแช่ม เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำฟาร์มกุ้งอยู่อุดรพอป้าแช่มแกย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วเขาก็ย้ายมาสุรศักดิ์เขาก็ตามมาแล้วเขาก็เปิดร้านซี่โครงอยู่ที่นี่แหละสอนี่ก็เป็นพ่อเขานั่นแหละเป็นประวัติของสุรศักดิ์ โอ้ยไปกันใหญ่แล้วครับเราไปทานซี่โครงหมูกันดีกว่า มาให้ดูมันนุ่มมากอ่ะ ฉีกออกมามันจะหลุดเป็นชิ้นแบบง่ายมาก แล้วก็นำเข้าปากครับ มันนุ่มนะฮะแล้วทุกอย่างก็ เข้าเนื้อมาก อร่อยจริงแต่ถ้าให้ผมป้อนให้นะ มันจะอร่อยกว่านั้นอีก นี่เป็นไงเป็นไงนี่เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวที่สำคัญเราจะส่งไปให้คุณกบ ทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรีนักร้องรูปหล่อเสียงดีไปชิมด้วยสวัสดีครับพี่กบครับตอนนี้ผมกำลังทำซี่โครงหมูอันแสนอร่อยส่งไปให้พี่กบได้ลองชิมนะฮะ
ครับผม
พี่กบคอมเมนต์มาด้วยนะฮะคอมเมนต์ได้อย่างเดียวครับว่าอร่อยมาก
เดี๋ยวจะทำผักรอไว้
ทำผักนี่พี่กบจะทำผักเพื่อเป็น
รอไว้
เครื่องเคียง side dish
ใช่
เดี๋ยวซี่โครงจะไปถึง ภายใน3 วันนี้นะช้าไป
3 วันนี้มาถึงนี่นุ่มพอดีเลย
นุ่มพอดีครับพร้อมทิ้งได้เลย ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะเอา มอเตอร์ไซค์ด่วนส่งให้พี่กบชิมที่บ้านเลยโอเคพี่กบรอชิมนะครับ
ได้มาแล้วนะครับของพี่ก้องนะครับ ริบส์นะครับ จัดจานเสร็จเรียบร้อยเราทำผักเครื่องเคียงเอาไว้นะครับ รสชาติดีนะครับเขาเรียกมี texture ไม่นุ่มละลายจนเกินไปยังมีเหลือให้เคี้ยวนิดนึงนะครับ ก็ไงก็ตามขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยครับ อีกหน่อยคงต้องเรียกเชฟก้อง ขอบคุณนะครับพี่ก้องครับ
ครั้งหน้าอยากจะเห็นผมทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ Facebook ของ Hug Society และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Follow ด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะได้มาเจอกันอีก วันนี้บายบายครับ ความสุข ไม่จำเป็นต้องทำอะไรยากๆ หรือไกลตัว ขอแค่เป็นสิ่งที่เราชอบก็มีความสุขได้แล้วครับ